สวัสดีครับ ผมนาย Nuttawut Pooklan ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด ครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำชิ้นวางเท้านะครับ โดยเริ่มจากกดไฟล์นะครับ New เลือก Part นะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่คำสั่ง Sketch นะครับ เลือก Sketch นะครับ ในครั้งนี้เราจะเลือกวาดที่ Top Plane นะครับ นะครับ เราจะวาดจาก Top Plane นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Center Line ครับ ครั้งนี้เราจะใช้เส้น Center Line ในการวาดและสะท้อนภาพจากเส้นนี้นะครับ ก็ทีนี้เราก็เลือกคำสั่ง Line และวาดชิ้นงานนะครับ เพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ กด อี เอส ซี เพื่อให้คำสั่งนี้หลุดไปนะครับ จากนั้นนะครับเราจะคลิกครอบที่ตัวลากคุมทุกเส้นนะครับ แล้วเลือก Mirror of Entity นะครับ จะได้สะท้อนชิ้นงานออกมาแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ Smart Dimension ในการกำหนดขนาดของชิ้นงานนะครับ เป็น เจ็ดสิบ เป็น หนึ่งร้อย นะครับ ร้อย ก็มุมเป็น เก้าสิบสอง นะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่คำสั่ง extrude นะครับ เราจะเลือก extrude อันนี้ออกมานะครับ ให้มีความหนา ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ และเป็นการดึง ห้า องศาแบบลู่ออกด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ได้เป็น extrude ขึ้นมาแล้ว ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่เครื่องหมาย drag on or off นะครับ เราจะเลือกให้เป็น drag outward นะครับ ที่มีมุมเป็น ห้า องศาแบบลู่ออกนะครับ เราก็จะได้ชิ้นวางเท้าแล้วนะครับ ที่มีตามที่เราต้องการครับ จากนั้นเราต้องทำการลบมุมชิ้นงานครับ โดยให้เราจะลบมุมไปที่ สอง มิลลิเมตรนะครับ แล้วเราก็เลือกมุมที่ต้องการลบนะครับ แล้วก็คลิกถูกนะครับ แล้วซูมเข้าไปดูที่ชิ้นงานนะครับ ก็จะพบว่า เราได้ลบมุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นชิ้นวางเท้า แล้วนะครับ ที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ